สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fluke FIK Rider ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้จะมีวิธีการแก้ไขการอัปเดตข้อมูลของ LINEMAN ที่ใครอัปเดตไปแล้วมันขึ้นว่ารอ30รอ90วัน เดี๋ยวมีวิธีใหม่ครับ เดี๋ยวทำตามกันไปเลยทำพร้อมกันเลย ก็ใครที่อัปเดตข้อมูลแล้วมันจะเป็นมุมล่างนะอื่นๆ เป็นจุดสีแดงเนี่ย เข้าไปที่อื่นๆ ขอย้ำนะ ย้ำเลยว่า คนที่ขึ้นนะรอ90วัน ให้กดคำว่าอื่นๆ ติดต่อเรา แชทกับฝ่ายดูแลคนขับ รอแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้า เพื่อความสะดวกกรอกข้อมูลนะ ก็เลื่อนมาคำว่า แก้ไขข้อมูล ต้องการแก้ไขข้อมูลบัญชี เข้าไป แล้วก็ เอกสารสมัคร แก้ไขข้อมูล <coughs> กดไปเลยตั้ง เสร็จแล้วพวกนี้ ต้องการอัปเดตอะไร ก็อัปเดตเพิ่มไป แต่ขึ้นหน้านี้มันจะขึ้นรหัส LINEMAN ของเราเลยนะฮะ มีชื่อแล้วก็ให้เพิ่มหมายเลขบัตรประชาชนเข้าไป เสร็จแล้วก็อัปโหลดภาพ หรือข้อมูลอื่นๆที่เราจะต้องการอัปโหลด เสร็จแล้วก็กด submit ได้เลย นะฮะ เสร็จแล้วมันก็ขึ้นว่า ให้รอ7วันนะฮะ เสร็จแล้วก็รอเลย ใครที่มีปัญหา90วันลองทำดูนะครับ ใครที่มีปัญหาที่ว่าขึ้นรอคำว่า90วันลองทำดู เสร็จแล้วมาบอกกันด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่อง Fluke FIK Rider วันนี้สวัสดีครับ